บริษัท เชลล์ฮัท เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา หรือที่เรียกสั้นๆว่า โครงการ Shelldon Circularity เพื่อพัฒนาชุดความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยมุ่งเน้นไปที่การปกป้องและอนุรักษ์ระบบนิเวศทางทะเล พร้อมทั้งนำแนวทางการแก้ปัญหาแบบบูรณาการที่สอดคล้องไปกับแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ให้เกิดประโยชน์ในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้ทรัพยากร ลดปริมาณขยะ เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่ให้กับชุมชนและสังคมในวงกว้าง ณ ห้องประชุมกำพลอดุลวิทย์ อาคารสารนิเทศ 50 ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับวันนี้เองก็เป็นความร่วมมือระหว่าง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย และเชลฮัทเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญ เพราะว่ากำลังจะนำความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีคอนเทนต์อยู่ค่อนข้างมากเนี่ยนะครับไปสู่การ์ตูนแอนิเมชันแล้วก็ไปสู่เรื่องของการเมตาเวิร์สนะซึ่งจะทำให้เป็นที่น่าสนใจ แล้วก็ ด้วย ความรู้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และด้วยเทคโนโลยีที่เป็นดิจิทัลของเชลฮัทนะก็จะทำให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศของโลกเนี่ยแพร่กระจายไปสู่ทั่วทุกมุมโลก เพราะว่าทางเชลฮัทเนี่ยได้สร้าง ไอดอลที่เป็นการ์ตูนตัวหนึ่งชื่อว่าเชลดอนนะครับซึ่งก็สามารถที่จะเผยแพร่ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งประเทศไทยโดดเด่นเนี่ยไปสู่ทั้งโลกได้ แล้วก็ช่วยเผยแพร่ชื่อเสียงด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย และที่สำคัญช่วยให้ทั้งโลกนี้ได้รักสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมทางทะเล ซึ่งมีบทบาทมีความสำคัญมากในยุคเศรษฐกิจปัจจุบัน ซึ่งเราจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
วิกฤตสิ่งแวดล้อมนะครับในวันนี้หรืออีก 10 ปีข้างหน้านะครับจากการประชุมของ World Economic Forum นะครับเขาบอกเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศต่างๆที่บอกไปสัญญาว่าจะลดเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้นะก็ต้องร่วมมือกันนะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันจะเกิดขึ้นแน่ๆจะปรับตัวให้อยู่กับเขาได้ยังไงนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องที่3ก็คือเรื่องของนะฮะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่บอกว่านะฮะ ผกผันค่อนข้างเยอะนะครับร้อนมากหนาวมากแล้งมากท่วมมากซึ่งเราประสบ ขณะนี้นะฮะซึ่งจริงๆ360องศาก็รายงานบ่อยนะครับในพื้นที่ไหนวิกฤตยังไงนะฮะซึ่งตอนนี้เกิดขึ้นทั่วโลกและประเด็นสำคัญที่สุดประเด็นสุดท้ายก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพสิ่งมีชีวิตต่างๆนะฮะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปนิดเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ผลกระทบชัดเจนแล้วเรื่องของ ปะการังฟอกขาวนะครับถ้าอุณหภูมินะฮะเราไม่สามารถลดอุณหภูมิของโลกได้สิ่งมีชีวิตต่างๆก็จะเปลี่ยนไปนะฮะโรคอุบัติใหม่ที่จะเกิดขึ้นซึ่งเราไม่รู้หรือกรณีวันนี้ที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยเฉพาะยิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องของพลาสติกซึ่งเดิมเราบอกพลาสติกเนี่ยนะเราใช้นะครับ แล้วเกิดปัญหานะฮะซึ่งตอนนี้ไมโครพลาสติกคือพลาสติกชิ้นเล็กๆอยู่ในทะเลมากมาย สิ่งที่เราใช้ 50-60 ปีก็ยังอยู่ในทะเลถ้าเราไม่ จัดการในตอนนี้ก็ ปริมาณก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะซึ่งตอนนี้ในร่างกายของมนุษย์เราทุกคนนะฮะเต็มไปด้วยไมโครพลาสติกแม้กระทั่งหัวใจก็มีไมโครพลาสติกสัตว์ทะเลเดี๋ยวนี้ปนเปื้อนด้วยไมโครพลาสติกปลาทูไทยนะครับแล้วก็สัตว์ทะเลอื่นๆนี่เป็นเรื่องที่ตอนนี้ทั่วโลกให้ความสำคัญนะฮะสหประชาชาติบอกว่าให้ประเทศต่างๆไปคุยกันนะฮะแล้วออกกฎระเบียบนะครับที่จะควบคุมการใช้พลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งวันนี้ความตกลงเราก็ให้ความสำคัญนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมศึกษาการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนให้เกิดเป็นรูปธรรมนะทำไงให้คนรู้เข้าใจและเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะฮะเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เราจะมาทำงานร่วมกันนะครับซึ่งสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเราเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนนะฮะทำงานอยู่ตรงกลางระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมนะครับแล้วก็เอกชนหลายส่วนก็ได้ร่วมกันทำงานร่วมกับเราซึ่งคราวนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเป็นแหล่งวิชาการทางด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาเสริมโดยเฉพาะกับการขับเคลื่อนในเชิงพื้นที่การขับเคลื่อนในเชิงสังคมนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะทำงานร่วมกันนะครับ
คือตอนนี้ครับเชลดอนเนี่ย จากเดิมเนี่ยครับเราพยายามที่จะเอาเรื่องราวเนี่ยครับของแอนิเมชันเนี่ยที่มันเกี่ยวกับด้านของสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับเอาไปเผยแพร่นะครับตามโรงเรียนต่างๆนะครับซึ่งอันเนี้ยเราเรียกว่า School Program ซึ่งเราทำมาเป็น 10 ปีแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามครับตอนที่เรา มานั่งคิดครับว่าในแง่ของแนวทางของการแก้ปัญหาเนี่ยครับที่มันมีความยั่งยืนและบูรณาการเนี่ยเรามาเจอแนวทางของ BCG Model นะครับโดยเฉพาะแนวคิด Circular Economy ที่มหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยมีแล้วก็ทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยก็มีคอนเทนต์ด้านนี้เหมือนกันเราก็เลย รู้สึกดีใจครับที่ได้มาจับมือร่วมมือกันที่จะเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ครับเอาคอนเทนต์ทางวิชาการเหล่านี้ครับมาย่อยให้ง่ายให้คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยครับก็สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับแล้วก็จะไปผนวกกับ เรื่องของ School Program ที่เราทำอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมีมิติของ e-learning ที่เราทำอยู่แล้วเหมือนกันนะครับซึ่งเชลดอนเนี่ยได้ทำ e-learning มาจริงท่านอาจารย์วิจารณ์ก็ได้เข้ามาช่วยด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ครับเราเองเราก็กำลังมองว่า จากนี้ครับในมิติของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบครบวงจรเนี่ยเริ่มตั้งแต่การสร้าง awareness นะครับไปจนถึงแนวทางของ solution นะครับแนวทางของการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนและบูรณาการ ไปจนถึงการที่เราจะ engage กับ community จะทำไงที่จะสร้าง community ของคนที่รักโลกนะครับแล้วก็มาร่วมกันทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมร่วมกันครับผ่านโครงการของเชลดอนชวนน้องรักโลกครับ
ก็จริงๆผมว่าการได้มาร่วมงานเนี่ยนะครับก็ทำให้เรา ได้พบกับว่าเรากำลังจะมี โปรเจกต์หนึ่งมี ตัวเป็นข้อเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้คนทุกเจนเนี่ยเข้าใจปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเหมาะสมด้วยกันก็คือตัวใช้ตัวการ์ตูนเชลดอนเนี่ยครับซึ่งผมว่า มันจะเป็นวิธีง่ายๆที่เริ่มจากเยาวชนแล้วทำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและเข้าใจปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่าง ยั่งยืนว่าจะแก้ไขยังไงครับ
ผมคิดว่าครั้งนี้เป็นรูปแบบใหม่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับที่จะเอาเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะน่าเบื่อในการเรียนรู้ไปอยู่ในตัวการ์ตูนซึ่งสร้างความกระฉับกระเฉงให้แล้วก็เข้าถึงคนทุกวัยแล้วก็โดยเฉพาะคนในวัย เด็กๆซึ่งคนในวัยเด็กนี่สำคัญนะฮะจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่จะปฏิบัติให้เห็นแล้วก็สามารถที่จะไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าในอนาคตได้ดังนั้นเมื่อระบบขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ผมคิดว่าสิ่งแวดล้อมในโลกใบนี้จะดีขึ้น เพราะว่าทำคนเดียวไม่ได้ต้องทำทั้งโลกนะครับกระเทือนทั้งหมดนะฮะถ้ามีการทำลายสิ่งแวดล้อมตรงไหนมันไม่ได้เกิดเฉพาะในประเทศนั้นมันเกิดทั้งโลกดังนั้นต้องทำทั้งโลกซึ่งผมคิดว่าการใช้โซเชียลมีเดียใช้เทคโนโลยีดิจิทัลใช้แอนิเมชันเนี่ยจะทำให้ความรู้ด้านนี้มันแพร่กระจายได้เร็วมากกว่าที่เรา พูดปากต่อปากนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วเป็นเทคโนโลยีที่เกษตรศาสตร์กำลังจะศึกษาแล้วก็อาจจะต้องเรียนรู้กับทางเชลฮัทมากมายเลยว่าเราจะทำให้มันขับเคลื่อนยังไงเพื่อจะไปใช้ในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับผมว่านี้เป็นครั้งแรกสำหรับนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เช่นเดียวกันครับ